สวัสดีค่ะพวกเรา
สวัสดีครับ
ATK
ATK
วันนี้รางวัลที่ได้รับค่ะคุณคือรางวัลอะไรเอ่ย
ก็เป็นรางวัลสาขา Best Mixed Gender Group ค่ะ
ตื่นเต้นไหมฮะกับการรับรางวัลในครั้งนี้คุณ
<laughs> ก็ตอนที่แบบเพลงเริ่มก่อนที่เขาจะประกาศว่าใครชนะเนาะพวกเราก็แบบตัวสั่นไปหมดเลยเอาตรงๆ
นั่งแบบว่าแตะตัวกันตื่นเต้นมากจริงๆค่ะ
แต่เออ <laughs> จริง
มันลุ้นทุกวินาทีเลยไหมก่อนที่จะ
ลุ้นค่ะ
ใช่
ประกาศเตรียมตัวไงมาบ้างฮะแต่ละคน
ก็แบบว่าเราเตรียมตัวกันมาแบบว่าตื่นเต้นกันมากเลยครับ ก็ไม่รู้ว่าเราก็แอบหวังว่าเราจะได้ด้วยครับ
อืม
เอาจริงๆคือแบบอยากบอกว่าเราก็ซ้อมมาหน่อยนิดนึงใช่ไหมแต่พอ
ใช่
อืม
แบบขึ้นไปแล้วเลยยังไงคือลืมไปหมดเลย
ตื่นเต้นมากมากเลยครับ
ลืมไปเลยว่าต้องพูดอะไร
จริงค่ะ แอบคิดไปว่าอยากพูดอะไรบ้างพอถึงเวลาจริงก็คือแบบไม่รู้แล้วพูดไปก่อนเลย
อืม ใช่
ภูมิใจแค่ไหนคะกับรางวัลนี้ที่เราแบบได้รับในครั้งนี้ด้วยในปีนี้
ใช่ ไปเลย
ภูมิใจมากๆเลยครับเพราะพวกเราก็
มาก
ก็
ใช้เวลามานานเนาะซ้อมอะไรแบบนี้เลย
เพราะว่านี่ก็เป็นหนึ่งในผลงานที่พวกเราแบบว่าทุ่มเทแล้วก็ตั้งใจมากๆจริงๆ
ใช่
แล้วช่วงเวลาโหวตที่ผ่านมาพวกเราก็ทุ่มเทกับการโปรโมทโหวตเหมือนกันแล้วก็แบบภูมิใจมากจริงๆค่ะ
เออ ถือเป็นรางวัลแรกของปีเลยไหมคะหรือยังไงเอ่ยหรือว่า
ใช่
ใช่ใช่
ใช่ครับ
เป็นรางวัลแรกของวงพวกเราด้วยค่ะ
ใช่
เออจริงเหรอ
ใช่ก็เลยเนี่ยแหละค่ะ
ใช่
เออ
ดีใจมาก
ต้องเอาไปประดับที่ไหนเป็นพิเศษไหมคะ
โอ้เดี๋ยวขึ้นหิ้งไว้
เอาไปขึ้นหิ้งเลย
คือเลย
เลย อยู่บนยอดบนค่ายเลย
เออหลังจากนี้ถ้าสมมติมีโอกาสได้เดินสายรับรางวัลก็พร้อมเสมอไหมพวกคุณ
พร้อมมากค่ะ
ใช่
กับรางวัลในครั้งนี้จะต่อยอดอะไรยังไงบ้างครับ
ก็อยากขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะครับทั้งคนที่เรากล่าวมาแล้วก็ไม่ได้กล่าวมานะครับผมแต่ก็อยากจะฝากให้ทุกคนติดตามพวกเราไปเรื่อยๆนะครับผมก็อยากฝากผลงานไปเรื่อยๆจน
อืม ใช่
ทุกคนแบบว่า รักเรามาก
<laughs>
อืมอ่ะ ก่อนที่จะฝากโชว์สักหนึ่งท่อนเพลงได้ไหมคะ
ฮุกไหมมา5
ได้ค่ะ
6 7 8
เราไม่ต้องรักกันขอเพียงให้ฉันรักเธอ แค่ได้เป็นของเธอแค่นี้ก็ดีเท่าไร
อ่า
ใจ
อ่าประมาณนี้แล้ว
<laughs> จริงๆมีเยอะกว่านี้
ใช่
เชิญชวนแฟนๆหน่อยค่ะเห็นแบบมี
ใช่ค่ะ
challenge ด้วยแฟนเนี่ยฝากติดตามหน่อยค่ะติดตามในช่องทางไหนได้บ้าง
อ่า ก็ ได้ค่ะ ก็ขอฝากเพลงพวกเราอีกรอบนึงนะคะเรามีแล้ว2ซิงเกิลก็คือเพลงรักสองขีดและเพลงที่ได้รับรางวัลนี้นะคะ เพลงยอมแค่เธอ Loser ค่ะ
ชวนทำ challenge หน่อยค่ะชวนแฟนๆหน่อย
อ่า
ก็ทุกคนสามารถทำ challenge พวกเราได้ทาง TikTok แล้วก็ทุก streaming platform เลยนะครับ
ใช่ค่ะ #ยอมแค่เธอ Loser ATK Challenge ค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ